จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสคือประตูมิติ ร่วมสำรวจทฤษฎีสุดเล้ากับจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี ที่อาจเป็นประตูมิติเชื่อมสู่จักรวาลอื่น เตรียมพบกับเรื่องราวสุดแปลกแหวกแนว ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อดาราศาสตร์ไปตลอดกาล จุดแดงใหญ่ปริศนาแห่งดาวพฤหัส จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี คือหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในระบบสุริยะของเรา มันเป็นพายุหมุนขนาดยักษ์ที่ใหญ่กว่าโลกของเราเสียอีก พายุลูกนี้มีสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้มันโดดเด่นเมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์ นักดาราศาสตร์ได้เฝ้าสังเกตจุดแดงใหญ่นี้มานานหลายศตวรรษ โดยหลักฐานแรกสุดที่บันทึกไว้ย้อนกลับไปถึงช่วงกลางทศวรรษที่ 1600 แม้ว่าเราจะรู้จักจุดแดงใหญ่มานาน แต่ต้นกำเนิดและการดำรงอยู่ของมันก็ยังคงเป็นปริศนา ขนาดของจุดแดงใหญ่นั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง เส้นผ่านศูนย์กลางของมันมีความกว้างประมาณ 1.3 เท่าของโลก ทำให้มันสามารถกลืนกินดาวเคราะห์ของเราเข้าไปได้อย่างสบายๆ ความเร็วลมภายในพายุลูกนี้สูงถึงหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดลูกหนึ่งที่เรารู้จัก นอกจากขนาดและความรุนแรงแล้ว อายุของจุดแดงใหญ่ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งเช่นกัน จากการสังเกตการอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราทราบว่าพายุลูกนี้มีอายุอย่างน้อย 350 ปี และอาจจะยาวนานกว่านั้นมาก การก่อตัวของจุดแดงใหญ่นั้น ยังคงเป็นหัวข้อของการเถียงกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์ มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายว่าเหตุใดพายุลูกนี้จึงเกิดขึ้นและคงอยู่ได้นานขนาดนี้ ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่า จุดแดงใหญ่เกิดจากความไม่เสถียรของกระแสแหลมในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี กระแสเหล่านี้ปะทะกันและก่อให้เกิดพายุหมุนขนาดใหญ่ ซึ่งค่อยๆ เติบโตขึ้นจนกลายเป็นจุดแดงใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบันอีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่า จุดแดงใหญ่ได้รับพลังงานจากความร้อนภายในดาวพฤหัสบดีความร้อนนี้ทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศ ซึ่งช่วยรักษาพายุคงอยู่ต่อไป แม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้จะให้คำอธิเป็นไปได้ แต่ก็ยังมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่มีคำตอบตัวอย่างเช่น ทำไมจุดแดงใหญ่จึงมีสีแดง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสีแดงอาจเกิดจากสารประกอบทางเคมีบางชนิดที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี สารประกอบเหล่านี้อาจถูกสร้างขึ้นโดยปฏิกิริยาเคมีที่เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ แต่รายละเอียดที่แท้จริงของกระบวนการนี้ยังไม่เป็นที่เข้าใจอย่างถ่องแท้นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังสังเกตเห็นว่าจุดใหญ่กำลังหดตัวลงอย่างช้าๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อัตราการหดตัวนี้ค่อนข้างช้า แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวล เนื่องจากมันอาจบ่งชี้ว่าจุดแดงใหญ่อาจจะหายไปในอนาคต หากจุดแดงใหญ่หายไป มันจะเป็นการสูญเสียปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง บางครั้งมีการคาดเดาว่าจุดแดงใหญ่อาจเป็นประตูมิติไปยังที่อื่นในจักรวาล แม้ว่าแนวคิดนี้จะเป็นเรื่องของนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความลึกลับและความน่าดึงดูดใจของจุดแดงใหญ่ ความจริงก็คือ จุดแดงใหญ่ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีและระบบสุริยะของเราต่อไป การศึกษาจุดแดงใหญ่ต่อไปจะช่วยให้เราเข้าใจถึงพลศาสตร์ของชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ยักษ์ และอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ เกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบอีกด้วย ทฤษฎีประตูมิติความเป็นไปได้ที่น่าเหลือเชื่อ แนวคิดเรื่องประตูมิติเป็นสิ่งที่อยู่ในจินตนาการของมนุษย์ มานานแสนนาน ปรากฏอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์และเกมต่างมากมายในแง่วิทยาศาสตร์ประตูมิติ อาจถูกมองว่าเป็นหนอนรูวนโฮ หรือสะพานเชื่อมระหว่างสองจุดในห้วงอวกาศ หรืออาจเชื่อมระหว่างสองจักรวาลที่แตกต่างกัน ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์อนุญาตให้มีหนอนรูได้ในทางทฤษฎี แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานยืนยันการมีอยู่จริง ในทางไสยศาสตร์ ประตูมิติอาจถูกมองว่าเป็นช่องทางที่พลังงาน หรือสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นสามารถเดินทางเข้ามาได้ ความเชื่อนี้มักเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และตำนานต่างๆ จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดีเป็นพายุหมุนขนาดมหึมาที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราเสียอีก มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษามานานหลายศตวรรษ แต่กระนั้นก็ยังมีปริศนามากมายเกี่ยวกับมันที่ยังไม่คลี่คลาย บางคนตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะที่คงที่ของจุดแดงใหญ่ และพลังงานมหาศาลที่มันเก็บกักไว้อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติบางอย่างที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา หรืออาจเป็นไปได้หรือไม่ว่าจุดแดงใหญ่นั้นไม่ใช่แค่พายุธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก อาจเป็นประตูเชื่อมต่อไปยังสถานที่อื่นเวลาอื่น หรือแม้แต่ความเป็นไปได้อื่น การที่จุดแดงใหญ่จะเป็นประตูมิตินั้นฟังดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เสียทีเดียว หากพิจารณาในแง่ของฟิสิกส์เชิงทฤษฎีแล้ว การมีอยู่ของหนอนรูหรือประตูมิตินั้นไม่ได้ขัดแย้งกับกฎทางฟิสิกส์ที่เรารู้จัก เพียงแต่เรายังไม่มีเทคโนโลยีที่จะสร้างหรือตรวจจับมันได้ หากจุดแดงใหญ่เป็นประตูมิติจริง มันอาจเป็นผลมาจากความผันของกาลอวกาศที่รุนแรง หรืออาจเป็นผลจากการรวมตัวของพลังงานบางชนิดที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจของเราในทางไสยศาสตร์ จุดแดงใหญ่อาจเป็นจุดศูนย์รวมของพลังงานจักรวาล หรืออาจเป็นทางเข้าออกของสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น การสำรวจจุดแดงใหญ่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจนำไปสู่การค้นพบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็เป็นได้ แน่นอนว่าแนวคิดเรื่องจุดแดงใหญ่เป็นประตูมิตินั้นเป็นเพียงสมมติฐานที่ต้องได้รับการพิสูจน์ต่อไป แต่การตั้งคำถามและจินตนาการถึงความเป็นไปได้ต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญในการสำรวจจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ หากเราจำกัดตัวเองอยู่แค่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว เราก็จะไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของความรู้และค้นพบสิ่งใหม่ๆได้เลย และการสำรวจดาวพฤหัสบดีและจุดแดงใหญ่ด้วยยานอวกาศและเครื่องมือที่ทันสมัยเป็นสิ่งเป็นในการไขปริศนาเหล่านี้ ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของจุดแดงใหญ่ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจนำไปสู่การค้นพบหลักฐานที่สนับสนุนหรือหักล้างสมมติฐานเรื่องประตูมิติได้ ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ที่จุดแดงใหญ่จะเป็นประตูมิติอาจจะดูเลือนลาง แต่การศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจเช่นนี้ก็มีคุณค่าในตัวมันเอง มันช่วยกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นและจินตนาการของเราทำให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับจักรวาลและตัวเราเอง และอาจนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญในอนาคต ไม่ว่าจุดแดงใหญ่จะเป็นแค่พายุธรรมดาหรือประตูมิติ การสำรวจมันจะช่วยขยายขอบเขตความรู้และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างแน่นอน ความเป็นไปได้ที่น่าเหลือเชื่อรอเราอยู่ข้างหน้า ตราบใดที่เรายังไม่หยุดสำรวจและตั้งคำถาม เรื่องเล่าจากอดีตดาวพฤหัสในตำนานและความเชื่อ ดาวพฤหัสบดีดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลของเรา ได้รับการขนานนามและยกย่องในเหล่าวัฒนธรรมทั่วโลกตั้งแต่สมัยโบราณกาล ชาวกรีกโบราณเรียกขานดาวดวงนี้ว่ายิวส์เทพเจ้าสูงสุดแห่งเขาโอลิมปัสผู้ทรงอำนาจเหนือทุกสิ่ง ส่วนชาวโรมันก็ให้เกียรติดาวพฤหัสบดีในชื่อจูปิเตอร์ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับราชาแห่งเทพเจ้าของพวกเขา ความยิ่งใหญ่และโดดเด่นของดาวพฤหัสบดีทำให้ผู้คนในสมัยนั้นเชื่อว่าดาวดวงนี้มีความเชื่อมโยงกับอำนาจ ความยุติธรรม และความเจริญรุ่งเรือง ตำนานเทพเจ้ากรีกและโรมันมักจะกล่าวถึงดาวพฤหัสบดีในฐานะสัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำการปกครอง และความเมตตาลิส หรือจูเทมักจะปรากฏในเรื่องราวต่างในฐานะผู้ที่คอยปกป้องมนุษย์ และลงโทษผู้กระทำผิด ในขณะที่โลกตะวันตกให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีในแง่ของเทพเจ้าและอำนาจทางการเมือง วัฒนธรรมตะวันออกก็มีความเชื่อและมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาวดวงนี้เช่นกัน ในโหราศาสตร์ฮินดู ดาวพฤหัสบดีหรือกรูถือเป็นดาวเคราะห์แห่งปัญญาความรู้และความโชคดี ผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีมักเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉียวฉลาด มีความเมตตากรุณา และประสบความสำเร็จในชีวิตในศาสนาพุทธดาวพฤหัสบดีมีความเกี่ยวข้องกับความรู้แจ้งและการตรัสรู้ ผู้ที่ฝึกฝนจิตใจและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอจะได้รับพรจากดาวพฤหัสบดี ทำให้พวกเขามีสติปัญญาที่ลึกซึ้งและสามารถเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้ คนความเชื่อและตำนานเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีในวัฒนธรรมต่างๆ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของดาวดวงนี้ที่มีต่อมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นในฐานะเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจ ดาวเคราะห์แห่งปัญญา หรือสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ดาวพฤหัสบดีก็ยังคงเป็นดาวที่สร้างแรงบันดาลใจ และความหวังให้กับผู้คนทั่วโลก หากความยิ่งใหญ่ของดาวพฤหัสบดีอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดแดงใหญ่ที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อมองลึกลงไปในความเชื่อและตำนานต่างๆ เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี เราอาจจะพบเงื่อนงำบางอย่างที่เชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เราเรียกว่าจุดแดงใหญ่ จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี คือพายุหมุนขนาดใหญ่ที่มีอายุยาวนานกว่า 300 ปี นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือสาเหตุ ที่ทำให้พายุนี้เกิดขึ้น และคงอยู่ได้นานขนาดนี้ บางทีคำตอบอาจซ่อนอยู่ในตำนานและความเชื่อที่เราได้กล่าวมาข้างต้นในบางวัฒนธรรม จุดแดงใหญ่อาจถูกมองว่าเป็นดวงของเทพเจ้าจูปิเตอร์ที่คอยสอดส่องดูแลโลก หรืออาจเป็นประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกแห่งเทพเจ้า ความเชื่อเหล่านี้อาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ก็อาจมีแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ในการค้นหาคำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับจุดแดงใหญ่ หากเราลองจินตนาการว่าจุดแดงใหญ่เป็นประตูมิติ เราอาจตั้งคำถามว่าประตูนี้จะนำเราไปสู่ที่ใด มันอาจนำเราไปสู่โลกอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หรืออาจจะนำเราไปสู่ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับจักรวาลที่เราไม่เคยรู้มาก่อน การเชื่อมโยงระหว่างตำนานกับความเป็นจริงอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีและจุดแดงใหญ่ แม้ว่าเราอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตำนานต่างๆเป็นเรื่องจริง แต่เราก็สามารถใช้ตำนานเป็นแรงบันดาลในการตั้งสมมติฐานและทำการทดลอง เพื่อค้นหาความจริง นักวิทยาศาสตร์อาจศึกษาความเชื่อและตำนานเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อหาแนวคิดใหม่ๆ ในการอธิบายปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ซับซ้อน การผสมผสานระหว่างความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล หลักฐานที่ถูกมองข้ามข้อมูลจากยานอวกาศ ข้อมูลจากยาน Voyager และกาลิเลโอเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัส แม้ว่ายานทั้งสองจะถูกไปสำรวจดาวพฤหัสเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ข้อมูลที่พวกเขาส่งกลับมายังคงเป็นแหล่งข้อมูลที่มีค่าสำหรับการศึกษาประการทางดาราศาสตร์นี้ยาน Voyager ได้ถ่ายภาพความละเอียดสูงของจุดแดงใหญ่ ซึ่งเผยให้เห็นรายละเอียดของโครงสร้างเมฆที่ซับซ้อน และการหมุนวนของพายุที่รุนแรง ภาพเหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพรวมของขนาด และความรุนแรงของพายุที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา นอกจากนี้ยาน Voyager ยังได้วัดความเร็วลมในจุดแดงใหญ่ ซึ่งพบว่าสูงถึงหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เข้าใจถึงพลังงานที่ขับเคลื่อนพายุนี้ได้ดียิ่งขึ้น ต่อมายานกาลิเลโอได้เข้าสู่วงโคจรรอบดาวพฤหัส และทำการสำรวจอย่างละเอียดเป็นเวลาหลายปี ยานกาลิเลโอได้วัดสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสอย่างแม่นยำ ซึ่งพบว่ามีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณจุดแดงใหญ่มีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กที่น่าสนใจ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงกระบวนการทางกายภาพที่ซับซ้อนที่เกิดขึ้นภายในพายุ นอกจากนี้ยานกาลิเลโอยังได้วัดอุณหภูมิและความดันในชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัส ซึ่งพบว่ามีความแตกต่างอย่างมากระหว่างจุดแดงใหญ่และบริเวณโดยรอบ ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของจุดแดงใหญ่ได้แม่นยำยิ่งขึ้น และพยายามทำความเข้าใจถึงกลไกที่ทำให้พายุนี้คงอยู่ได้นานหลายร้อยปี อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากยาน Voyager และกาลิเลโอยังคงมีปริศนาที่ยังไม่สามารถไขได้ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเหตุใดจุดแดงใหญ่จึงมีสีแดงเข้ม และเหตุใดมันจึงค่อยๆ เล็กลงเมื่อเวลาผ่านไปนอกจากนี้ ความผิดปกติของสนามแม่เหล็กจุดแดงใหญ่ยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ และยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อมูลเหล่านี้ก็ให้นักวิทยาศาสตร์ทำการวิจัย เพิ่มเติมและส่งยานอวกาศรุ่นใหม่ไปสำรวจดาวพฤหัส เพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในจุดแดงใหญ่ ความผิดปกติของสนามแม่เหล็กจุดแดงใหญ่เป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในการศึกษาดาวพฤหัส สนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสมีความซับซ้อนอยู่แล้ว เนื่องจากเกิดจากการหมุนวนของโลหะ ไฮโดรเจนเหลวในชั้นในของดาวเคราะห์ อย่างไรก็ตามบริเวณจุดแดงใหญ่ สนามแม่เหล็กมีความผันผวนและมีทิศทางที่ผิดปกติ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของกระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ภายในพายุ นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีต่างๆ เพื่ออธิบายความผิดปกติของสนามแม่เหล็กนี้ ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าพายุในจุดแดงใหญ่อาจสร้างสนามแม่เหล็กของตัวเองขึ้นมา ซึ่งซ้อนทับกับสนามแม่เหล็กหลักของดาวพฤหัสทำให้เกิดความผันผวนที่เราสังเกตได้ อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าจุดแดงใหญ่ อาจเป็นช่องให้สนามแม่เหล็กจากภายในดาวพฤหัสทะลุขึ้นมายังชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดความผิดปกติที่เราเห็น นอกจากความผิดปกติของสนามแม่เหล็กแล้ว ยังมีปรากฏการณ์ประหลาดอื่น ๆ ที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นคลื่นวิทยุที่มาจากจุดแดงใหญ่ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนกับคลื่นวิทยุที่มาจากแหล่งอื่น ๆ ในระบบสุริยะ คลื่นวิทยุเหล่านี้อาจเกิดจากกระบวนการทางกายภาพที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นภายในพายุ หรืออาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นเมฆของจุดแดงใหญ่ การศึกษาจุดแดงใหญ่ยังเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ข้อมูลจากยานอวกาศรุ่นเก่าเช่น โวยจาและกาลิเลโอได้ข้อมูลที่มีค่า แต่ยังไม่เพียงพอที่จะไขปริศนาทั้งหมดได้ ยานอวกาศรุ่นใหม่ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่า อาจช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกที่ขับเคลื่อนพายุนี้ และไขความลับที่ซ่อนอยู่ในจุดแดงใหญ่ได้ในที่สุด การค้นพบเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจดาวพฤหัสได้ดีขึ้น แต่ยังอาจให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางกายภาพที่เกิดขึ้นในดาวเคราะห์อื่น ๆ และในเอกโดยรวม นักวิทยาศาสตร์นอกกรอบผู้ที่เชื่อในทฤษฎีประตูมิติ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล มักมีปรากฏการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ ที่จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดีเองก็เป็นหนึ่งในปริศนาเหล่านั้นมานานนับศตวรรษ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นพายุหมุนขนาดยักษ์ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งที่มองปรากฏการณ์นี้แตกต่างออกไป พวกเขาเชื่อว่าจุดแดงใหญ่ ไม่ใช่แค่พายุแต่ประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างห้วงอวกาศและเวลา หรืออาจจะเชื่อมต่อกับจักรวาลอื่นเลยก็เป็นได้แรงบันดาลใจของนักวิทยาศาสตร์ กลุ่มนี้มาจากหลากหลายแหล่ง บ้างก็ได้รับอิทธิพลจากภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ บ้างก็มาจากความสนใจส่วนตัวในเรื่องของทฤษฎีควอนตัมและมิติที่ซ่อนเร้น แต่สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือความเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่มองเห็นและวัดได้ พวกเขาเชื่อว่ายังมีปรากฏการณ์อีกมากมายที่รอการค้นพบ และจุดแดงใหญ่อาจเป็นหนึ่งในนั้น ทฤษฎีของพวกเขามีความซับซ้อนและหลากหลาย บ้างก็อธิบายว่าจุดแดงใหญ่คือจุดเชื่อมต่อของหนอนรวมโฮ ที่เกิดจากความผลของกาลโอกาส บ้างก็เสนอว่ามันคือผลกระทบจากพลังงานมืดที่บิดเบือนมิติ บ้างก็เชื่อว่ามันคือประตูที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมนอกโลกที่ทรงภูมิปัญญาเพื่อเดินทางข้ามจักรวาล ถึงแม้ว่าทฤษฎีเหล่านี้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดรองรับ แต่พวกเขาก็พยายามที่จะพิสูจน์สมมติฐานของตนเองด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลจากยานอวกาศที่เคยสำรวจดาวพฤหัสบดี การสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และการทดลองทางฟิสิกส์ที่พยายามจำลองสภาวะที่คล้ายคลึงกับจุดแดงใหญ่ในห้องปฏิบัติการ แน่นอนว่าทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ กลุ่มนี้ได้รับการโต้แย้งและทายจากนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างหนัก พวกเขาถูกมองว่าเป็นพวกเพ้อฝันไร้สาระ และไม่น่าเชื่อถือ นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักชี้ให้เห็นถึงหลักฐานที่บ่งชี้ว่าจุดแดงใหญ่ คือพายุหมุนขนาดยักษ์จริงๆ เช่น ข้อมูลความเร็วระลมอุ่นประกอบเรองค์ประทางเคมีพวกเขาแย้งว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่สนับสนุนทฤษฎีประตูมิติ และการพยายามพิสูจน์ทฤษฎีดังกล่าวเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองทรัพยากรนอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ กลุ่มนี้ยังเผชิญกับความท้าทายในการหาแหล่งทุนสนับสนุนงานวิจัยของตนเอง เนื่องจากหน่วยงานที่ให้ทุนวิจัยส่วนใหญ่ มักให้ความสำคัญกับโครงการที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง และมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาพยายามหาแหล่งทุนจากภาคเอกชน และผู้ที่สนใจในเรื่องลึกลับของจักรวาล อนาคตของการวิจัยเกี่ยวกับจุดแดงใหญ่ในฐานะประตูมิตินั้นยังไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่นของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ พวกเขาจะยังคงทำงานต่อไปเพื่อพิสูจน์สมมติฐานของตนเอง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การศึกษาของพวกเขาอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลก็เป็นได้ บางทีในอนาคตตอนใกล้นี้ เราอาจมีเทคโนโลยีที่สามารถเดินทางผ่านจุดแดงไปยังจักรวาลอื่นได้ หรืออาจจะพบว่าจุดแดงใหญ่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิด แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร การสำรวจและความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของความรู้ และความเข้าใจอยู่เสมอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเข้าไปในจุดแดงใหญ่ การเดินทางสู่จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสบดี คือการก้าวเข้าสู่ปริศนาที่ยังไม่มีใครไขได้ สภาพแวดล้อมภายในพายุหมุนขนาดยักษ์นี้แตกต่างจากทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก แรงลมที่พัดกระเร็วความด้วยเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อให้เกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรง อุณหภูมิและความกดดันที่สูงมากจะบีบคั้นยานสำรวจให้แหลกเป็นผุยผงในพริบตาอย่างไรก็ตาม หากเราสามารถสร้างยานสำรวจที่แข็งแกร่งพอที่จะทนทานต่อสภาวะอันโหดร้ายเหล่านี้ได้ เราอาจได้พบกับความลับที่ซ่อนอยู่ภายในจุดแดงใหญ่ ลองจินตนาการถึงยานสำรวจที่ค่อยๆ ดำดิ่งลงสู่ใจกลางพายุ ท่ามกลางสายลมที่บ้าคลั่งและเมฆหนาทึบ ยานสำรวจจะส่งข้อมูลกลับมายังโลกอย่างต่อเนื่อง เผยให้เห็นโครงสร้างภายในของจุดแดงใหญ่เป็นครั้งแรก เราอาจพบว่าจุดแดงใหญ่ไม่ใช่แค่พายุหมุนธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้ อาจมีความเป็นไปได้ที่จุดแดงใหญ่จะเป็นแหล่งพลังงานขนาดมหาศาล หรือเป็นประตูมิติที่นำไปสู่มิติอื่น ยานสำรวจอาจค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้จัก ซึ่งปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเช่นนี้ การค้นพบเหล่านี้จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและชีวิตไปตลอดกาล แต่การเดินทางสู่จุดแดงใหญ่ก็เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย เราต้องเผชิญหน้ากับแรงลมที่รุนแรง ความกดดันมหาศาลและอุณหภูมิที่สูงมากนอกจากนี้ เรายังต้องระวังอันตรายจากวัตถุแปลกปลอมที่อาจจะลอยอยู่ในพายุเช่น เศษซากของดาวเคราะห์น้อย หรือวัตถุอื่น ๆ ที่หลงเข้ามาในจุดแดงใหญ่ การสำรวจจุดแดงใหญ่จึงเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่า หากเราประสบความสำเร็จ เราจะได้รับความรู้ใหม่ ๆ มากมายเกี่ยวกับจักรวาลและชีวิต แต่หากเราล้มเหลว เราอาจสูญเสียยานสำรวจและข้อมูลที่สำคัญไปตลอดกาล นอกเหนือจากอันตรายทางกายภาพแล้ว เรายังต้องเผชิญกับความท้าทายทางด้านเทคนิคมากมาย การสร้างยานสำรวจที่สามารถทนต่อภาวะที่รุนแรงในจุดแดงใหญ่ได้นั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก เราต้องพัฒนาวัสดุใหม่ๆ ที่แข็งแกร่งและทนทานกว่าวัสดุที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ เรายังต้องพัฒนาระบบนำทางและควบคุมที่สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำในสภาพแวดล้อมที่ปั่นป่วนเช่นนี้ สมมติว่าเราสามารถเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้สำเร็จ และยานสำรวจของเราได้เข้าไปถึงใจกลางจุดแดงใหญ่ สิ่งที่เราจะพบเจอนั้นอาจเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเรา เราอาจพบว่าจุดแดงใหญ่เป็นประตูมิติที่นำไปสู่มิติอื่น หรือเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่สิ้นสุด การค้นพบเหล่านี้จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับมนุษยชาติ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะไม่พบอะไรเลยในจุดแดงใหญ่ มันอาจเป็นแค่พายุหมุนขนาดยักษ์ที่ไม่มีอะไรซ่อนอยู่เลย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราไม่พบสิ่งใหม่ๆ การเดินทางสู่จุดแดงใหญ่ก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่มีค่า มันจะช่วยให้เราเข้าใจดาวพฤหัสบดีและระบบสุริยะของเราได้ดีขึ้น ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การเดินทางสู่จุดแดงใหญ่ก็เป็นความฝันของนักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจทั่วโลก มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน หากเราสามารถพิชิตจุดแดงใหญ่ได้ เราจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างงาม นั่นคือความรู้ใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล การสำรวจจุดแดงใหญ่เป็นก้าวสำคัญในการสำรวจจักรวาลของมนุษย์ มันแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคที่ยากลำบากที่สุด และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่น่าทึ่งได้เสมอ